เออครับผมไปตัดหญ้ากระเทศหน้ามากครับพี่น้อง ทำความสะอาดหน่อย เออ <laughs> ยังคุ้มดีครับยังคุ้มดีอยู่ ฝนตกเมื่อกี้ครับฝนกำลังเศร้าเมื่อกี้นี่ เออเดี๋ยวเอ ก่อนเดี๋ยวเครื่องไปเก็บเดี๋ยวผมสิ บอกเทคนิคสำหรับมือใหม่จังหน่อยเนาะครับเนาะเพราะว่า ตัดหญ้ามือซื้อมันมันต้องมีประโยชน์นำเนาะครับเนาะต้องบอกเทคนิคนำ สำหรับไอ้มือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆนะที่ว่าหัดหัดใส่เครื่องตัดหญ้าครั้งแรกนะครับหรือว่า เพิ่งเคยเพิ่งหัดใส่นะครับ ก็มีก็มีอันมือใหม่เขาถามมานะครับเขาว่าไอ้ตัดตัดยังไงมันถึงไอ้ลงติดพื้นได้ก็ว่าเห็นเห็นเขาตัดกันในพวกสวนยอมสวนยางทีนะครับลำบากคนรวยอย่างทีนะครับพี่น้อง อุ้ยคิดดูก่อน <laughs> โฟกโรมา ผมสิบอกไปที่ครับ สิสังเกตเห็นว่านี่ครับอันนี้กลมๆเนี่ยนี่ครับ ไอ้ตัวนี้นะมันเป็นตัวอัน ตัวร่องบ่ไหใบนี่มันตัดโดนดินครับนะอ่านี่อันนี้เทคนิคนี่สำหรับมือตัดหญ้าทั่วไปเขาหูจักนะครับที่ว่ามือเก่าๆมืออาชีพก็หูจักหูจักแล้วก็เสยไว้เด้อ <laughs> อันนี้ผมสิแนะนำมือใหม่นะครับ เดี๋ยวสิก็ฟังต่อนะมือใหม่ครับมือใหม่มาเบิ่งเด้อ นี่ครับ อันสมมติว่าอันนี้เป็นดินเนาะสมมติเด้อนี่ให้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 เนี่ยมาเป็นดินเด้อครับนี่ อ่าสมมติว่าผมว่างอันใบนี้ลงไปปั๊บ ว่างติดดินทีเลยครับเห็นป่ะ นี่ครับ ที่สังเกตได้ว่าระหว่างใบมีดกับดินนี่อันนี้สมมติเป็นดินนะย้ำอีกทีนึงนี่ครับ ใบมีดกับดินมันสีห่างกันอยู่สิครับมันสีบโดนดินนะครับ นะ ให้เฮาให้เฮาเอาตัวนี้ว่างติดติดกับดินเลยย้ำอีกทีนึงนี่ครับนะครับผม ก็ว่างไว้แบบนี้เลยบัดนี้เขาก็พยายามอย่าให้เครื่องนี่มันเอียง เออพยายามอย่าให้ใบมันเอียงจังซี่ครับเขาต้องเอามือมือเขาอ่อนเขาตัดห้องตัวประคองครับคำมันเอียงลงไปนี่ปลายถึงดินมันก็สิอ่า มันก็สิบ่บ่ดีนะครับเขาต้องพยายามประคองให้มันให้มันขนานกับดินแบบนี้นะครับ โดยที่เอาตัวนี้ว่างกับดินที่นี่มันก็สิตัดได้จำเลยครับนี่นะครับที่ว่าเขาตัดกันงามๆนะครับเขาตัดจังไดเขาเขาตัดแบบนี้แหละครับ เอานี่ลากกับดินเลย หมุนเลยครับนี่หมุนเลย หมุนหมุนจะได้กับวัตถุดินนะครับนะแต่ว่าเทคนิคนี้เทคนิคนี้ที่ใช้ได้ก็ต่อเมื่อไอ้พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ราบเสมอนะครับค่อนข้างเสมอแล้วก็ อ่าบ่ค่อยมีหินนะครับแล้วบ่ค่อยมีไม้นะครับ แล้วว่ามีส่วนน้อยก็ตัดได้ครับแต่ว่าแนะนำว่าเทคนิคนี้ให้ให้ใส่พื้นที่ราบจะเหมาะมากครับนะครับ เดี๋ยวผมสิไปตัดในเบื้องจาก สองนาทีเนาะครับไปเบิ่งกันครับมือใหม่ตามมาครับอ่า อ่านี่ครับผมสิเบิ่งน้อยนึงครับผม นี่ละ วิธีวิธีการเขาว่างลงดินครับ ปั๊บเขาเขาใหญ่มันเอียงสี่เวลาตัดครับ ใหญ่มันเอียงอย่างสี่แล้วก็ใหญ่มันเอียงสี่เพราะยังเพราะว่า อ่าคันคันปลายฟังนี่มันมันมันโดนดินนี่ มันก็สิสะบัดนะครับนะมันสิสะบัดพยายามให้มันให้มันขนานกับพื้นดินแบบนี้ครับ ครับประคองไว้ที่ตลอดเลยครับเอาเดี๋ยวผมจะตัดไอ้ตรงนี้เบื้องครับนี่ครับผม ก็ผมจะตัดแต่ซะครับเพราะว่าหมูนี่หินหลายครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาภาพประมาณนี้เนาะเดี๋ยวซูมนิดหน่อยเนาะครับเนาะ ชึบอ่าครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ สังเกตนะครับ ผมที่ตัดได้เบิ่งครับผมเฮ็ดคลิปบ่ยาวดอกแค่แค่นาทีเดียวก็พอครับคลิปตัดนะ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งผลงานครับ ตัดได้เบิ่งโน้ตเดียวครับเพราะให้เข้าใจซื่อๆเนาะ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าโดนครับ ผมสิเบิ่ง ภาพครับ อันนี้คือว่าผมบ่ได้ว่างตามเกินไปครับเพราะว่าขี้หินมันหลายครับนี่นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ ที่สังเกตได้ว่า มันที่ตัดลงในค่อนข้างติดดินนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่ติดดินเลยครับผม ที่จริงว่างให้ตามคนนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมยกขึ้นน้อยนึงเลยเมื่อกี้ครับ เพ <laughs> ราะว่าเสียวหินนะครับเสียวหินแล้วก็ ที่ตรงนี้มันอยากเป็นคืนน้อยหนึ่งครับ มันที่เป็นหลุมนี่เห็นบ่ นี่คือหลุมครับนี่หลุม นี่ครับมันเป็นหลุมมันแองอยู่ นะครับ คันที่บ่เสมอนี่ถ้าว่างตามลายก็บ่ได้ นี่นี่ครับเห็นบ่ ครับ อันนี้ขนาดขนาดผมว่างอ่าสูงสูงก็ยังตัดได้บกย่างต่ำได้เห็นบ่ครับพี่น้อง เอาให้ติดดินกว่านี้ก็ได้ครับติดกว่านี้ก็ได้นะ นะครับอันนี้ล่ะคือเทคนิคที่ว่าพี่อย่างเขาคืออย่างตัดตัดหญ้ายังไงถึงตัดได้ต่ำดีแท้ครับก็เฮ็ดแบบผมแนะนำนะครับผมนะครับนะมือใหม่ก็เข้าใจเนาะมาที่นี่ มือเก่าเขาก็ติเบิ้งเขาติหัวเรออยู่ดอก <laughs> เออครับ อ่าโอเคครับก็สิประมาณนี้ครับคลิปนี้นำเสนอครับ โดนหินเต็มๆเลย
Oh no!